ครับก็มาสวัสดีนะครับพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ต่อต้นก็ออกมาพ่นยานะครับ ในช่วงที่ เป็นหางแย้แบบนี้นะครับ ต้องฉีดขึ้นลูกนะครับ ต่อต้นก็ จะใช้กลุ่มฮอร์โมนที่เป็นประเภทแคลเซียมโบรอนนะฮะจะใส่อยู่ประมาณ300ซีซีนะครับแล้วก็บวกน้ำตาลทางด่วนไป500ไป150ซีซีนะฮะแล้วก็ ยาฆ่าแมลงนะครับฆ่าหนอนอะไรพวกนี้นะฮะนาทีนี้เราต้องฉีดขึ้นลูกนะครับ เพื่อให้เขาขึ้นลูกได้เร็วขึ้นนะครับ นี่นะตอนนี้ก็กลายเป็นหางแย้หมดแล้วนะฮะเราต้องฉีดนะครับ หรือไม่ก็แกะพวกกระโปรงที่แห้งๆนะฮะเพราะว่า ฉีดยาไปแล้วนั้นจะหลุดยากนะครับนี่ฮะจะเป็นดอกเข็มๆแหลมๆแบบนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็ต้องมาพ่นขึ้นลูกกันนะครับ ฉีดให้เขานั้นขึ้นลูกได้ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นนะฮะ เนี่ยนะฮะ ก็ดอกบานโรยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ขึ้นลูกอย่างเดียวนะครับ กลุ่มยาฆ่าแมลงที่ต่อต้นใช้ก็เป็นพวกอีมากับไทมีด็อกแซมนะครับในช่วงนี้นะฮะ แต่ขาดไม่ได้ก็เติมปุ๋ยไปหน่อยนึงนะครับ ใช้0 52 34นะครับ ใส่ไป ประมาณขีด2ขีดได้ครับ เนี่ยนะแล้วก็น้ำตาลทางด่วนนะที่ขาดไม่ได้ครับ คือต่อต้นใช้อันนี้ก็มีชุดแรกบ้าง ชุดกลางๆบ้างนะครับเนี่ยแต่อาจจะสูงหน่อยครับ เพราะว่าซูมมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ มีหลายรุ่นฮะ นั่นคือต้นใหญ่นะครับ เนี่ยฮะดอกหางแย้ก็เริ่มไหม้เป็นบางกระปุกบางพวงแล้วนะครับ หางแย้เริ่มไหม้แล้วฮะ วันนี้ก็เลยมาพ่นยา กำจัดฆ่าแมลงแล้วก็ฉีดขึ้นลูกไปในตัวนะครับ เพื่อให้ดอกเขานั้นติดลูกง่ายและขึ้นลูกง่ายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้รับชมกันต่อนะครับ ว่า ดอกชุดนี้จะติดดีแค่ไหนขึ้นลูกสวยแบบไหนขึ้นดีขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวต่อต้นจะถ่ายมาให้พี่ๆได้รับชมนะอัปเดตสถานการณ์ให้พี่ๆได้รับชมอยู่ตลอดนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับต่อต้นด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เนี่ยฮะ วันนี้ก็ มีให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอลุ้นมาพร้อมกันครับว่าลูกจะสวยขนาดไหนนะฮะ